เพลงของพี่เบิร์ด
เพลงของแนท
เพลงของปาน
เพลงของก้อง
เพลงของดัง
เพลงของเป้อารัก
เพลงของสแตม
เพลงของเอมี่
เพลงของโต
เพลงของสามารถ
เพลงของซูโม่กิ๊กครับ
เพลงของบอยปกรณ์
เพลงของโบวี่
เพลงของแดนครับ
เพลงของเปา
เพลงของนติงครับ เพลงของบอบูครับ
เพลงของนาตาลีค่ะ
เพลงของเจ
เพลงของสุหฤท
เพลงของจีนกสิดิ
เพลงของจิตสิงห์
เพลงของเบนซ์พรชิตาค่ะ
เพลงของป๋องกพลทองพลับ
เพลงของวงธนง
เพลงของแอมสวรักษ์
เพลงของตั๊กบริบูรณ์
เพลงของศรีบุตรชุมสายณอยุธยา
เพลงของยงยุทธทองกองทุน
เพลงของฟักกลิ้งฮีโร่
เพลงของเชอรี่เข็มอัปสร
เพลงของเรา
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 เพลงของเราครับ
เพลงของเรา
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 เพลงของเฮาเพลงของเรา
เพลงของเรา
เพลงของเรา
เพลงของเราครับ
เพลงของเรา
เพลงของเรา
เพลงของเราค่ะ
เพลงของเรา
เพลงของเรานะครับ
เพลงของเรา
เพลงของเราเพลงของเราค่ะ
เพลงของเราครับ เพลงของเรา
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 รางวัลมิวสิกวิดีโอไทยยอดนิยม ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ยินดีที่ไม่รู้จัก 25 Hours กำกับโดยนิธิวัฒราธรสังกัด GTH เบาเบาซิงคูล่ากำกับโดยยศริใบศรีสังกัดโซนี่มิวสิกเซโรงังสเลอร์กำกับโดยจงดลสุกุลวรพัฒน์สังกัด Small Room Too Much So Much Very Much ธงชัยแม็กกินไตกำกับโดยดลพดุงวิเชียรสังกัด GMM Grammy ห่างกันสักพักหวายกำกับโดยเอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุขสังกัดกามิกาเซ่
สำหรับรางวัลมิวสิกวิดีโอไทยยอดนิยมนะครับ ได้แก่เจ้าของผลงานเพลง Too Much So Much Very Much ครับผม พี่ธงชัยแม็กอินไตนั่นเองครับ
กำกับโดยพี่ดอนพดุงวิเชียรสังกัด GMM Grammy ของเราค่ะ ยังไงต้องขอแรงผู้กำกับหน่อยนะคะ เสียงประมือดังให้พี่ดอนหน่อยค่ะ
ขอบคุณเสียงโหวตทุกโหวตที่มอบให้เพลงนี้นะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนที่อยู่ในงาน Channel V นะครับ ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เบิร์ดได้รางวัล Music Video Too Much So Much Very Much ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับที่วันนี้ไม่สามารถจะไปร่วมงานได้ เพราะว่าวันนี้เบิร์ดอยู่ที่เพชรบุรีครับมาถ่าย MV ครับเบิร์ดต้องขอบคุณเสียงโหวตทุกโหวตนะครับขอบคุณ Channel V ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องกับงานทำให้ Too Much So Much Very Much ได้รางวัลแล้ว ขอบคุณแบบ Too Much So Much Very Much และเจอกัน